สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยูอาจะมาอธิบายเรื่องอาหารและยานะคะ ในสมัยนี้อาหารที่ปลอดภัยและปลอดสารพิษนั้น นับได้ว่าหายากมาก เนื่องจากเรามีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสารเคมี เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันมากขึ้น ทำให้มีสารเคมีตกค้างในร่างกายเรา และทำให้เราอายุสั้นลง ดังนั้นวันนี้พี่ยูอาจะมีวิธีมาแนะนำหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เรามาเริ่มที่การเลือกผักปลอดสารพิษกันเลยดีกว่าค่ะ ในการเลือกผักปลอดสารพิษนั้น มีหลักการเลือกคือดูที่ผักค่ะ ถ้าหากผักนั้นดูสวยงามแบบไม่มีรอยกัดกินของศัตรูพืชเลย นั่นอาจเป็นผักที่โดนสารเคมีจากสวนมาแล้ว ถ้ากินเข้าไปอาจจะมีอันตรายถึงตายได้เลยนะคะ หรือถ้าหากเราซื้อมาแล้ว แต่เราไม่แน่ใจว่าผักมีสารหรือไม่ เราสามารถล้างผักด้วยวิธีต้มน้ำเกลือ และทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำผักลงไปล้างค่ะ จะทำให้สารเคมีลดลงได้บ้าง อีกทางหนึ่งคือ การไปซื้อผักของโครงการปลอดสารพิษ เช่น ชุมชนป่างิ้ว เป็นวิถีชุมชนที่ทำการเกษตรแบบพอเพียง ปลูกผักปลอดสารพิษ และนำผลผลิตที่ได้มาขายในชุมชน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนบ้านป่างิ้วนี้ จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2548 ด้วยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลรอบเวียง และเทศบาลนครเชียงราย ในการแบ่งที่ดินสาธารณะให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ บนพื้นที่กว่า 68 ไร่ ชาวบ้านจึงเกิดประกายความคิดร่วมกันของคนในชุมชน เพื่อสนองตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนบ้านป่างิ้วตั้งแต่นั้นมาค่ะ แล้วเราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของสารเคมีในเนื้อสัตว์ สารเคมีในเนื้อสัตว์ นับตั้งแต่สัตว์ถูกฆ่า ตัดชำแหละเป็นชิ้นๆ แยกประเภท นำบรรจุเข้าตู้แช่ แล้วขนส่งไปยังตลาดจำหน่าย เนื้อสัตว์ต้องตกค้างอยู่เป็นเวลาหลายวัน เพื่อรอผู้บริโภคมาซื้อ จนกว่าจะถูกปรุงเสร็จเป็นอาหาร ก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ตามธรรมดา เนื้อสัตว์จะคงความสดอยู่ได้ไม่นาน ก็จะแปรสภาพ สีจะกลายเป็นสีเทาอมเขียว ดังนั้นในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ จึงมีการใช้สารเคมีช่วยยืดอายุการเน่าเสีย และเจือสารรักษาสี ให้เนื้อมีสีแดง ดูสดนาน และสารเคมีที่ว่านี้เป็นตัวการทำให้เกิดโรคมะเร็งขึ้นได้ ปัจจุบันในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ใช้สารเคมีและฮอร์โมนผสมลงในอาหารสัตว์ เพื่อเร่งการเจริญเติบโต ทำให้สัตว์อ้วนท้วน โตเร็ว เนื้อสัตว์ที่ได้จะมีสีสันน่าซื้อ แต่การกระทำดังกล่าวทำให้ผู้บริโภคได้รับสารพิษต่างๆ มากมาย มีการฉีดเซรุ่มและยาปฏิชีวนะต่างๆ เพื่อป้องกันโรคระบาดสัตว์ ผู้ที่รับประทานเนื้อสัตว์เป็นประจำ ร่างกายมักมีการต้านยา เมื่อเจ็บป่วย ยาที่กินจึงไม่ค่อยได้ผล เช่นเดียวกับการใช้ยาฆ่าแมลงศัตรูพืชมากๆ แมลงเหล่านั้นก็จะมีความต้านยามากขึ้นเรื่อยๆ ยาที่มีความรุนแรงในขณะเดิมจะใช้ไม่ได้ผล แต่แมลงกลับจะทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันได้พบข้อผิดพลาดนี้ จึงมีการเสนอให้ป้องกัน และกำจัดศัตรูพืช โดยวิธีการรักษาสมดุลของสัตว์ที่กินแมลงศัตรูพืชนั้นๆ เป็นอาหาร คนที่ชอบกินเนื้อสัตว์เป็นประจำทำให้แบคทีเรียในลำไส้เล็กทำปฏิกิริยากับน้ำย่อยของร่างกายทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งในลำไส้ โรคนี้พบมากในกลุ่มคนที่กินเนื้อสัตว์เป็นประจำ แม้แต่น้ำมันจากสัตว์เมื่อได้รับความร้อนจะเกิดสารเมทิลคอนเวนทีน สารนี้ทำให้เกิดโรคมะเร็งในคน แต่ไม่พบสารนี้ในน้ำมันพืชเลย ปัจจุบันจึงไม่นิยมเอาน้ำมันจากสัตว์มาปรุงอาหารรับประทาน ในเนื้อย่าง 1 กิโลกรัม จะมีสารโซไพริน เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ถึง 600 มวน ซึ่งทำให้คนเป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกัน